สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็ มาเจาะเซ็นเซอร์ไอเสื้อสูบ wave ร้อยยี่สิบห้านะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้า ส่งมานะครับ เอามาเจาะนะครับ ตอนนี้ก็เชื่อมพอกมาแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เชื่อมพอกปิดครีบหมดเลยนะครับ กันน้ำมันเครื่องรั่วรั่วซึมนะครับ เวลาเจาะแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะ milling แล้วก็เจาะให้นะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ สนใจส่งมาทำได้นะครับ วันเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ งานแบบนี้นะครับ อ่ะ ก็ milling มุมนี้เสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บมุมนี้ให้นะครับ สวยๆหน่อยนะครับ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรนะครับ มุมนี้นะครับ ไม่ได้ใช้ทำอะไรหรอกนะครับ จะใช้มุมนี้มากกว่า เพราะว่ามุมนี้จะเป็นมุมที่แบบว่า ใช้ วางเซ็นเซอร์โดยตรงเลยนะครับ เราจะเจาะเซ็นเซอร์เสียบเข้ามุมนี้นะครับ ก็ต้องเรียบหน่อยหนึ่งนะครับ มันจะได้ไม่รั่วนั่นเองนะครับ แต่มุมนี้ก็เดี๋ยวเก็บให้นะครับ milling เก็บให้สวยๆหน่อยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันอยู่ข้างใต้นะครับ ไม่ค่อยมีใครก้มดูเครื่องหรอกครับ อันนี้อยู่ใต้เลยนะ อยู่ตำแหน่งเดียวกับน็อตถ่ายมันเครื่องเลย นะครับ แต่อยู่ด้านของเสื้อสูบนะครับ เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ เนียนๆเลย อ่ะโอเค นะครับ เรียบร้อย ก็ต่อไปก็ทำการเจาะแล้ว นะครับ เจาะฝังเซ็นเซอร์แล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเล็งมุมก่อนนะครับ อ่ะ แล้วก็ milling เก็บอีกหนึ่งครั้งนะครับ ทำไม่ยากครับ แล้วก็ไม่นานด้วยนะครับ ส่งมาเลยครับผมงานแบบนี้ครับ งานของชอบงานถนัดเลยนะครับ เอาละครับ อ่ะสองนาทีแรกเราก็ทำการ milling ก่อนนะครับ milling เก็บ ผิวอลูมิเนียมก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่ดอกสว่านเข้าไปนะครับ ดอกสว่านตัวนี้นะครับ ใช้ แปดจุดเจ็ด แปดจุดเจ็ด มิลนะครับ ใช้ไม่เต็ม เก้า มิลนะครับสำหรับทำเกลียวโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็อันนี้ เล็งหาศูนย์กลางก่อนนะครับ อ่ะ เราจะเจาะตรงแถวๆตรงกลางเลยนะครับ นะครับ เจาะเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับทะลุแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาดอกตาบตาบนะครับ แต่ว่าเวลาจะตาบเกลียวทำเกลียวนะครับ ก็ เอาน้ำมันเครื่องหยอดหน่อยนะครับ นี่ครับหยอดน้ำมันเครื่องนิดนึงครับ เพื่อให้มันชุ่มๆหน่อยลื่นๆหน่อยครับไม่ไม่หนืดไม่ฝืดนะครับ เกลียวมันจะได้ออกมาสวยนะครับ แล้วก็เกลียวไม่แตกนะครับ เพราะว่าอลูมิเนียมมันนิ่มนะครับ ถ้าเวลาตาบเกลียวเราไม่หยอดน้ำมันเครื่องเกลียวมันจะไม่ค่อยสวยนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเอาไปใช้กันได้นะครับ ดอกก็จะออกหลวมๆหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาออกแบบไม้ใส่กับด้ามตาบนะครับ แต่ผมเอามาใส่กับมิลลิ่งตาบเลยนะครับ ก็เป็น วิธีที่รวดเร็วนะครับ ในตำราไม่มีสอนนะครับ ก็เอามาดัดแปลงใช้เอาครับนี่ครับ อ่ะได้ได้ไหมครับ ล็อกเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ตึงตึงแล้วนะครับ ใส่หนืดๆแล้วนะครับ ล็อกอีกหน่อยเดี๋ยวก็อยู่แล้ว ครับ ต่อไปก็ทำการนะครับ ตาบเลยนะครับ นี่ครับ ตาบเข้าแบบนี้เลย นะครับ นี่ นะครับ แล้วก็ ใช้ที่ขัดนี่แหละ ตาบหมุนเข้าไปเลย ตาบเข้านะครับ สักประมาณหนึ่งนิ้วก็พอนะครับ ดูจากตัวเนี้ยเซนเซอร์ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ อ่ะประมาณนี้แหละนะครับ เสร็จแล้วก็ถอยออกเลย นะครับ อ่ะถอยออก เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะได้เกลียวนะครับ ที่สวยคม เป็นระเบียบแล้วนะครับ อ่ะเราก็ลองเอาน็อตใส่ก่อน อ่ะขออภัยเอาเซ็นเซอร์ใส่ดูก่อนนะครับ อันนี้นะครับ หมุนดูนะครับ ก็เซ็นเซอร์เข้าสุดนะครับ เรียบร้อย นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เอาออกมาส่งลูกค้าได้นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ เชื่อมพอก เจาะเซ็นเซอร์นะครับปลั๊กก็เสียบเข้านี่เลยสำหรับเสื้อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวเก่าแปลงเป็นบังลมนะครับ ก็ส่งมาทำได้นะครับ วันเดียวเสร็จครับผม